สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ ก็มาอยู่กับช่องกิ่งรถมือสองกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้กิ่งมีรถตู้หน่วยงานนะคะ ที่ปลดระวางมา เป็นรถเข้าใหม่นะคะ คันนี้มารีวิวให้ลูกค้าทุกท่านได้รับชมกันนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็น Toyota Commuter 3.0 ปี 2017 เกียร์แมนนวลนะคะ คันนี้สำหรับราคาตั้งขายคันนี้นะคะ อยู่ที่ 719,000 บาทนะคะ ระยะการใช้งานเพียง 119,000 โลเท่านั้นเอง นี่เลยนะคะ โครงสร้างสวยๆเลยไฟนะคะ ไฟแท้ไฟเดิมจากทางโรงงานเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกให้นะคะ โครงสร้างรูปทรงต่างๆ สวยงามเลยนะคะ โครเมียม 2 เส้นยาวๆอยู่ด้านหน้านะคะ สวยงามนะไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะคะ ไม่มีละอองคราบเหลืองต่างๆนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าไฟแท้ไฟเดิมนะคะเหลี่ยมสันตัวรถสวยงามนะคะ รถโครงสร้างเดิมๆ เดี๋ยวพาไปชมตรงหัวเก๋งด้านหน้านะคะ ขออนุญาตเปิดหัวเก๋งสักครู่นะคะ โอเค เดี๋ยวมาต่อกันที่หัวเก๋งด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ นี่เลยนะคะ โครงสร้างสวยๆเลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมแท้จากทางโรงงานนะคะ นี่เลยนะคะ หัวน็อตเหลี่ยมสันนะคะ คมกริบเลยนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยขันแต่อย่างใดเลยนะคะ รอยซีลทางมะพร้าวนะคะ สีน้ำตาลตรงรุ่นนะคะ สวยงาม หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับเลยนะคะ ปั๊มลมปั๊มเบรกต่างๆนะคะ อยู่ใน ลักษณะที่พร้อมใช้งานนะคะ ไฟแท้ไฟเดิมนะคะ ตัวซีเรียลก็ยังอยู่นะคะ โครงสร้างเดิมการันตีได้เลยนะคะ รถไม่มีพลิกคว่ำชนหนัก ไม่มีจมน้ำตัดต่อมาอย่างแน่นอนนะคะ ตัวล็อกหัวเก๋งนะคะ ก็ สวยงามพร้อมใช้งานนะคะ ตัวล็อกต่างๆ หัวน็อตไม่แกะไม่ขยับกันเลยนะคะ รอยเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ เลขตัวถัง นะคะ โครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ น้ำยาหล่อเย็นสีชมพูตรงรุ่นนะคะสำหรับ ตัวนี้นะคะ ท่านไหนที่กำลังมองหารถตู้ใช้งานอยู่นะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ เขาก็จะมาเป็นตัวล้อกระทะนะคะ Toyota ตรงรุ่นเลยไปรับชมด้านในกันนะคะ ภายในนะคะ เปิดเข้ามาเป็นเบาะสี เทานะคะ เป็นเบาะหนังสวยๆเลยนะคะ เบาะตึงๆสวยๆ ไม่มีรอยแตกรอยฉีกขาดเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆ ราคาเพียง 719,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เป็นเกียร์แมนนวล นะคะ ตรงรุ่นค่ะคันนี้ คอนโซลสีดำนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเช่นเดียวกันนะคะ โครงสร้างระหว่าง ตัวรถและตัวประตูนะคะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับเลย รอยเม็ดอาร์ตต่างๆยังคงชัดเจนนะคะ การันตีได้เลยรถไม่มีพลิกคว่ำชนหนักไม่มีการปรับเปลี่ยนหรือว่า เปลี่ยนถอดอะไรมานะคะ ประตูก็เดิมแท้นะคะ ไม่มีตกร่องไม่มีตกขอบนะคะ เหลี่ยมสันสวยงามเลย ยางขอบประตูต่างๆ ก็อยู่ในลักษณะพร้อมใช้งานนะคะ ไม่เปื่อยไม่ยุ่ยเนาะ มาต่อกันเลยนะคะ ตัวประตูนะคะ เรือนประตูบานสไลด์นะคะ ไม่มีตกร่องตกขอบนะคะ นี่เลยความเว้าความโค้งหรือว่ารูปทรงบอดี้ต่างๆนะคะ ยังคงสวยงามนะคะ ประตูไม่มีแตกไม่มีบุบนะคะ นี่เลย ตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะ VIP ตัวใหญ่ๆให้แบบนี้เลยนะคะ เป็นเบาะ3แถว9ที่นั่งนะคะ คันนี้เขาก็มีปูพรมมาให้นะคะ ตรงพื้นนะคะ ให้ทั้งคันเลย นะคะ อันนี้รถยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ทำความสะอาดแต่อย่างใดเลยนะคะ เป็นรถที่เข้ามาใหม่มาจอดที่บริษัทก็เอามารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ มีคนสอบถามรถตู้เข้ามาเยอะเลยนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะที่บริษัทเรา ยังไม่ได้มีเอาเข้ามานะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้คนตามหารถตู้กันค่อนข้างเยอะเลยนะคะ นี่นะคะ เบาะสวยๆ ตัวใหญ่ๆนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยฉีกขาดเลย เบาะ ตึงๆนะคะ รอยเย็บรอยตะเข็บตัวเบาะ คันนี้เขาติดม่านมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ รอบคันเลย สะดวกสบายต่อการใช้งานนะคะ ถ้าได้คันนี้ไปลูกค้าก็ไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มเติมก็สวยงามนะคะ นี่เลยนะคะ โครงสร้างต่างๆนะคะ รางประตู ไม่มีเบี้ยวไม่มีงอเลยนะคะ เรียงกันสวยๆเลยนะคะ เส้นตรงแบบนี้ หัวน็อตต่างๆ ไม่มีรอยแกะรอยขยับเลยนะคะ ประตูไม่มีตกร่องตกขอบนะคะ ใช้งานได้ตามปกติเลย นี่เลยนะคะ รุ่นนี้เป็น Toyota Commuter 3.0 เครื่อง 3,000 ดีเซลนะคะ เกียร์แมนนวล นี่เลยนะคะ หัวน็อตไถเห็นกันเป็นจุดๆเลยนะคะ ลูกค้าจะได้รับชมกันไปพร้อมๆกันนะคะ ว่ารถที่เอามารีวิวให้ลูกค้าทุกท่าน นะคะ โครงสร้างดีโครงสร้างสวยขนาดไหนนะคะ รอยเม็ดอาร์คยังคงเรียงกันกลมสวยนะคะ เดี๋ยวไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ นี่เลยนะคะ จะเห็นได้ว่ารถนี่ยังไม่มีการปรับสภาพทำความสะอาดแต่อย่างใดเลยนะคะ อันนี้มาถ่ายเปิดกันให้เห็นแบบ ชัดๆเลย แผ่นเพจก็ยังติดอยู่นะคะ รอยเม็ดอาร์คเป็นจุดๆเลย หัวน็อต นี่ขนาดฝุ่นเยอะโคลนเยอะนะคะ ก็ยังคงเห็นตัว จุดต่างๆได้อย่างชัดเจน หัวน็อตนะคะ เหลี่ยมสันกลมสวยเลยนะคะ รอยเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ เรียงกันกลมสวย แบตเตอรี่อยู่ในตำแหน่งที่พร้อมใช้งานนะคะ ไม่แตกไม่ร้าวเลย นะคะ ถ้าท่านไหนได้รถ ที่เราไปนะคะ อุ่นใจอย่างแน่นอน รถไม่มีตัดแต่งตัดต่อมาแต่อย่างใดนะคะ เป็นรถโครงสร้างเดิมๆนะคะ เป็นรถที่ปลดระวางมานะคะ จากหน่วยงานการไฟฟ้านะคะ ของเราไปประมูลมานะคะ เพื่อที่จะเอามา ให้ลูกค้านะคะ ไปใช้งานต่อเลย รถทุกคันก่อนที่จะออกจากเราไปก่อนส่งถึงมือลูกค้านะคะ ของเราก็ ปรับสภาพให้เรียบร้อยเลยนะคะ ลูกค้าจะได้ไปใน ลักษณะที่สวยงามนะคะ พร้อมใช้งาน เดี๋ยวไปชมกันต่อที่ด้านหลังกันบ้างนะคะ ตัวไฟนะคะเป็นไฟแท้ไฟเดิมเลยนะคะ อาจจะต้องมีปรับแก้งานให้นิดหน่อยนะคะ เนื่องจากว่าคันนี้มี น่าจะไป โดนตัวฝาท้ายมานะคะ แต่เราเปลี่ยนให้นะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ แต่เรื่องโครงสร้างที่เราการันตีให้เลยนะคะ รถไม่มีพลิกคว่ำชนหนักไม่ถึงตัวรถอย่างแน่นอนนะคะ อาจจะมีรอยการใช้งานทั่วไปนะคะ นี่เลยเหลี่ยมสันของตัวรถนะคะ ช่องไฟต่างๆเท่ากันเลยนะคะ สวยงามก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการรีวิวรถตู้ Commuter 3.0 ปี 2017 คันนี้นะคะ ย้ำราคากันอีกทีอยู่ที่ 719,000 บาทนะคะ เกียร์แมนนวลเครื่อง 3,000 ดีเซลตรงรุ่นนะคะ คันนี้เป็นรถหน่วยงานการไฟฟ้านะคะ รุ่นหลังคาสูงนะคะ ที่เราเรียกกันเนาะท่านไหนที่สนใจหรือว่ากำลังมองหารถตู้ใช้งานอยู่นะคะ ลองโทรเข้ามาสอบถามตามรายละเอียดที่กิ่งแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ บริษัทของเราตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เขตมีนบุรีกรุงเทพ เดินทางง่ายเดินทางสะดวกนะคะ ท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ไกลไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่คอย support ให้อย่างเต็มที่เลยนะคะ สำหรับวันนี้กิ่งต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ